กูไปกินก๋วยเตี๋ยวก็แล้วก็แล้วเนาะ
ร้านอาหารตามสั่งธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา โดยพริกที่ใช้นั้นมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนำมาผสมกันตามสัดส่วน
อันนี้จะเป็น สูตรกะเพรา
ซึ่งจะมีพริกจินดาพริกขี้หนูพริกแห้ง
กะเพราไก่ครับ ที่เราทำกะเพรา เป็น
และพริกกะเหรี่ยง
พริกจินดา
โดยการนำเอาจุดเด่นของพริกแต่ละประเภท มาควบรวมให้เกิดความกลมกล่อม ไม่เผ็ดไม่จางจนเกินไป โดยความเผ็ดจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นในทุกคำที่กิน พร้อมกับมีกลิ่นความหอมของพริกขี้หนูและความนัวของพริกกะเหรี่ยง
ถ้าไลฟ์มา โลครับ แบบว่ารวมรวมรวม
ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่แวะเวียนเข้ามารับประทานต่างกลับมารับประทานซ้ำ ด้วยรสชาติที่แปลกกว่าที่ไหนๆ โดยเฉพาะเมนูสูตรพิเศษที่ลูกค้ายกให้เป็น signature ของร้าน คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ซึ่งจะนำเอาเส้นใหญ่ลงไปผัดกับไข่ และใส่เนื้อไก่หมักสูตรลับเฉพาะโรยหน้าด้วยปาท่องโก๋กรอบ ถ้าอยากเพิ่มรสชาติให้ราดด้วยซอสพริกลงไปตามความชอบ
กะเพราไก่อยู่ที่50 บาท
รสชาติจะกลมกล่อมให้ความรู้สึกนุ่มลิ้น ทั้งเส้นและเนื้อไก่หมัก ซึ่งเป็นแห่งเดียวและแห่งแรกของจังหวัดสุรินทร์ที่จำหน่าย ร้านนี้ชื่อร้าน My Dear Home Kitchen ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ใกล้กับสี่แยกไฟแดงบริษัทยูเมพลัสเลี้ยวไปฝั่งวัดพรหมสุรินทร์ราว 50 เมตร เป็นร้านเล็กๆหนึ่งคูหาอยู่ทางซ้ายมือ โดยมีนายรัชพล กาญจนสารธนา
เป็นถ้าแบบว่าตัวตนผมเลยแล้วก็ signature ของทางร้านเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบว่าเป็นเส้นผัดครับผมก็จะมี
อายุ 26 ปีเป็นเจ้าของ
ไก่หมักที่เราเป็นสูตรของทางร้านใช่ครับผมแล้วก็จะมีปาท่องโก๋กรอบด้วยใช่ก็คือที่สุรินทร์ก็จะมีเราเป็นร้านแรกที่เอามาใช่ครับผมถ้ากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต้องกินร้อนๆใช่ครับผมผมจะเป็นสไตล์แบบว่า
อืม อืม
street food แบบว่าไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแนะนำให้กินตอนร้อนๆจะอร่อย ใช่ครับ ใช่
ทางร้านเนี่ยใช้พริกแบบไหนครับ
ก็จะเป็นพริกสี่ตัวเนี้ยที่ทางร้านที่จะทำเป็นสูตรครับมันจะแตกต่างกับคนอื่นคือเรากินแล้วมันจะเผ็ดเรื่อยๆเป็นระดับระดับ มันจะเพิ่มมันจะได้รสชาติความชา มีความหอมแล้วก็ มีความเผ็ดที่ไม่เผ็ดจ๋าครับมันจะเป็นเผ็ดกลางๆมันไม่ได้เผ็ดมากไปมันเผ็ดแบบว่าเรากินแล้วมันเริ่มเผ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเผ็ดอร่อยครับถ้ารวมๆแล้วโดดเด่นของแต่ละพริกเนี่ยพริกจินดาเนี่ยมันก็จะเผ็ด
อืม
มันจะมีความเผ็ดของมันอยู่ระดับหนึ่งเราแล้วก็พริกแห้งเนี่ยมันก็จะเป็นเผ็ดร้อน นะครับแล้วก็ ขี้หนูเนี่ยมันจะมีความเผ็ดหอมเผ็ดหอมหมายถึงว่ามันจะมีความเป็นพริกของพริกขี้หนูอะครับผมมันก็จะมีความเป็น spicy spicy หน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนพริกกะเหรี่ยงเนี่ยครับมันก็จะเป็นความนัว